ของนั้นถ้าไม่ใช่ของฝากของขวัญของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากคือ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
สวัสดีค่ะ โห ราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ แล้วก็ในเดือนตุลาคมค่ะ สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีมิถุนค่ะ
ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม หรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีมิถุน ท่านคือชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ
แคปชั่นนะคะของชาวราศีมิถุนประจำเดือนตุลานี้คือ
ถึงเวลาได้ของ
ถึงเวลาได้ของ
<laughs>
เดี๋ยวฟังอาจารย์แอนดีกว่าว่าของอะไร
ชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ เรื่องที่โดดเด่นง่ายๆ เรื่องแรกเลยคือ ชาวราศีมิถุนในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมิถุนจะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสพิเศษมีลางสังหรณ์หรือว่าในเดือนนี้โดดเด่นสำหรับคนที่เป็นสายขอพร
อืม
สายขอพรสายทัวร์ไหว้พระในช่วงเดือนนี้แนะนำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยไปไหว้พระขอพรนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งผลดีกับชาวราศีมิถุนค่ะ ส่วนใครที่ทำงานในสายครีเอทีฟสร้างสรรค์ในเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ความคิดเห็นใหม่ๆ แต่ความคิดสร้างสรรค์ในนี้อาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ตีตีกันหน่อย แต่ก็ยังเป็นจังหวะที่มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียหรืออยากทำอะไรใหม่ๆค่ะแต่ว่าในการอยากทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอยากทำอะไรใหม่ๆ
อืม
เพราะว่าเพื่อนฝูงชักชวน ชักจูงแนะนำหรือมีเพื่อนมีสังคมในช่วงนี้พอดีทำให้เราเนี่ยมีไอเดียใหม่ๆทำให้เราอยากทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีมิถุนก็ จะมีพละกำลังหน่อยอืม
ค่ะ
ส่วนใครที่ทำงานอ่าถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีมิถุนพ่อค้าแม่ขายเป็นช่วงจังหวะที่แนะนำว่าถ้าเป็นคนที่พูดจาดีอัธยาศัยดี หรือว่าจ้อแจ๊จอแจหน่อยช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์ทำอะไรก็มีคนนิยมชมชอบเล็งเห็นได้ง่ายใครที่ทำงานสายนายหน้าอสังหาริมทรัพย์
อืม
คนกลางซื้อมาขายไปประสานงานติดต่อในช่วงนี้การติดต่อเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นคำพูดคำจาที่หวานหูพูดได้ก็อยากให้พูดหรือถ้าไม่รู้จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหนจะไปพูดเองดีไหมจะเข้าหาดีหรือเปล่าจังหวะเดือนตุลาคมนี้แหละเข้าหาได้ทั้งในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ในมุมของเพื่อนร่วมงานนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ก็แนะนำว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้ว โดยเฉพาะการขอคำปรึกษาขอคำแนะนำแบบนี้
อืม
อ่ะ อันนี้คือในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ชาวราศีมิถุนมีอีกเรื่องนึงเราบอกไปแล้วถึงเวลาได้ของ
อ่า
ของนั้นถ้าไม่ใช่ของฝากของขวัญของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากคือ ชาวราศีมิถุนที่เล็งบ้านเล็งรถไว้ยินดีด้วยจ้า
อืม
มีเกณฑ์ที่ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินแต่ได้เนี่ยแนวทางของการได้มาคือ คุณต้องไปติดต่อ คุณต้องไปพูดคุย
อืม
คุณต้องไป ถามไถ่หรือขอละพี่แบบบ้านหลังนี้อยากได้จริงๆแบบเล็งไว้หรืออะไร
อืม
ชาวราศีมิถุนก็ไปถามไถ่หน่อยเนาะจังหวะเนี้ยใช้หน้าตาอันเป็นทรัพย์ที่ดี
อืม
<laughs> ตอนเดือนนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ไปเจรจาติดต่อสาการเจรจาติดต่อไม่ว่าจะบ้านรถที่ดินที่เล็งไว้ในเดือนนี้จะเจรจาติดต่อได้อย่างราบรื่น ต่อให้มันมีปัญหาชาวราศีมิถุนก็จะแก้ไขปัญหาได้โดยง่ายค่ะ ส่วนในอีกมุมหนึ่งสำหรับดาวที่เอื้อประโยชน์ที่ถึงเวลาได้ของชาวราศีมิถุน มีเกณฑ์การได้งาน แต่งานในที่นี้โดดเด่นมากสำหรับคนที่ทำงานสายต่างประเทศ
อืม
คนที่ทำงานสายสื่อสายโซเชียลค่ะ คนที่ทำงานสาย ไอ ที เทคโนโลยี คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเคมี ปิโตรเคมีต่างๆ ก๊าซแก๊สอะไรแบบนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานได้ของแต่เป็นของที่มาแบบ ไม่ใช่ของเลยอะ ต้องไปทำงานก่อนหรือต้องไปรับผิดชอบงานนั้นๆก่อนนะคะ
อืม
และอย่างที่แอนได้บอกไปนะคะ สายอาชีพที่ที่เกริ่นไปเนี่ยคือเป็นสายอาชีพที่จะโดดเด่นมากในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ และเรื่องที่สามที่โดดเด่นสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ปิดท้ายไปเลย ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์การได้เพื่อนลูกค้าที่เคยเกื้อกูลเกื้อหนุนกันคนเก่างานเก่าจะกลับมาให้ผลประโยชน์รายได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วชาวราศีมิถุนจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ รายได้ที่เคยต้องหารต้องแบ่งกับหุ้นส่วนคู่ค้าเพื่อนในทุกกลุ่มเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้น อืม
อืม
ส่วนในเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ไปฟังกันนะคะว่าอาจารย์ศรีจะเตือนอะไรหรือแนะนำอะไรชาวราศีมิถุนบ้างค่ะ
อ่าโอเคนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนี้นะคะระมัดระวังในช่วงจังหวะแรกก็คือข้อแรกนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคมหรือชื่อเสียงของคุณระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนนะแรกนะคะระมัดระวังเสียชื่อเสียงนะคะถูกแทงข้างหลังนะคะถูกให้ร้ายหรือผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจผิดนะคะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้กิจการงานหรือโชคลาภหรือสิ่งที่เรากำลังวางแผนหรือมุ่งหวังไว้
อืม อืม
เสียหายหรือไม่ได้ดังประสงค์นะคะนี่คือความหมายข้อแรกนะคะชื่อเสียงนะแล้วบางทีก็อาจจะเป็นประมาณว่า
อืมอืม
เอ่อคนอื่นทำเรานะคะ เพราะว่าแล้วไปพูดกับผู้ใหญ่ทำให้เราแทนที่จะได้งานได้เงินได้บางสิ่งที่เรารอคอยกลายว่าตัดเลยโดนปาดไปเรียบร้อยนะอันนี้ข้อแรกนะคะ
อืม ในอีกมุมหนึ่งถ้าชาวราศีมิถุนเนี่ยณตอนนั้นคืออารมณ์มันชวนให้วิวาทะวิวาทเนี่ยตัวเองก็จะถูกเข้าใจผิดไปด้วยใช่ไหมคะพี่ศรีอืม
ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็โดยเฉพาะ ถ้ามองในด้านการพูดการจาหรือคำพูดชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยนะอันนี้บอกเลยเพราะคุณมีเกณฑ์นะคะที่พูดแล้วนะคะผิด
อืม อืม
อ่าเขาเรียกว่าคนฟังฟังเข้าใจผิดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยอาจจะเราพูดไม่ได้ตั้งใจเราพูดไม่ได้เจตนาสื่อสารเนี่ยแต่เขาเข้าใจผิดแล้วฟังผิดหรือเราพูดไม่ดีด้วยความอารมณ์ร้อนของเราอันนี้ยิ่งต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนด้านการพูดนะคะคุณต้องระมัดระวังทั้งเดือนเพราะปัญหาที่หนักๆมันก็จะเกิดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วมันจะบานปลายไปช่วงปลายเดือน
อืมอืม อืม อืม
ถ้าคุณไม่ระมัดระวังปลายเดือนคุณมีปัญหาแน่นะคะด้านคำพูดคำจานะคะถ้าอย่างบ่อยๆถ้าเราไม่ระมัดระวังก็อาจจะแค่เขาเรียกว่าอะไรโดนโดนไม่ไม่ได้รับงานไม่มีโชคมีลาภแต่ถ้ามีปัญหาหนักๆยันปลายเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีถึงขนาดฟ้องร้องหรือขึ้นลงขึ้นศาลหรือมีปัญหาทะเลาะแบบแรงๆได้นะคะแล้วก็สามารถต่อได้ยาวๆอันนี้คือความหมายว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะใจเย็นด้านคำพูดคำจาต้องระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือนนะคะสองนะคะด้านการลงทุนนะคะถ้าเป็นต้นเดือนยังโอเคลงทุนได้นะคะแต่ถ้าเป็นกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจารย์ศรีไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะเพราะว่าความหมายก็คือคุณอาจจะเกิดการผิดพลาดนะคะหรือลูกน้องไม่โอเคหรืออการลงทุนไปแล้วมันไม่ส่งผลดีในระยะยาวถ้าจะให้ดีควรจะเว้นระยะนิดหนึ่งนะคะให้มันเลยเดือนไปก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะลองดูนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนการลงทุนอย่าถ้าจะลงทุนจริงๆก็ให้ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนกลางเดือนถึงปลายเดือนอย่าลงทุนนะคะอันนี้หรือแม้แต่กระทั่งการเสี่ยงด้วยนะน้องแอนหมายถึงว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยอ่านะคะควรจะงดนะคะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องขอความช่วยเหลือตรงกันข้ามถ้าสมมติมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืม อ่า อืม
อ่ามีปัญหาตั้งแต่ต้นเดือนเพราะผู้ยงผู้ยงผู้ใหญ่เข้าใจผิดนู่นนี่นั่นอ่าถ้าคุณจะไปแก้ตัวหรือจะแบบแบบไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะหรือแบบไปชี้แจงต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอความช่วยเหลือไปขอความเห็นใจนะอาจารย์ศรีแนะนำให้ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราเข้าหาผู้ใหญ่มีโอกาสว่าอ่ามันเกิดเรื่องไปแล้วหรือกำลังจะมีปัญหาหรืออะไรคุณพูดดีๆหรือทำดีๆช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมีปัญหาที่ได้คลี่คลายได้ถ้าเกิดเหตุไม่ดีไปแล้วอันนั้นแหละชี้แจงในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนได้นะคะอืม
ใช่ ใช่ พูดชัดเจนได้แต่ต้องใช้ความนุ่มนวลเข้าไปนิดหนึ่งอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง นะไม่ใช่ว่าพอจะไปเคลียร์ผู้ใหญ่ดันไปทะเลาะกับผู้ใหญ่อีก
ตรง <chuckles>
อันนี้ไม่ได้นะนะคะเออเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายที่ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะกังวลเครียดนะคะอารมณ์ร้อนนะคะหรือมีปัญหานะคะเกี่ยวกับช่องท้องหรือกระดูกและฟันอันนี้มีโอกาสได้นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังปัญหาสุขภาพถ้าตัวเองเกิดเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็คือระมัดระวังช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนระวังเจ็บไข้ได้ป่วยได้อีกด้านหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยที่อาจารย์ศรีบอกเนาะกลางเดือนถึงปลายเดือนบริเวณอีกบริเวณหนึ่งที่ควรระมัดระวังหรือมีปัญหาก็คือบริเวณดวงตานะคะ
อืม อ่า อืม อืม
แล้วก็บริเวณช่วงอกซึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้สะดุดหกล้มกระแทกนะคะอันนี้ต้องระมัดระวัง
อุบัติเห ตุอืม
ใช่ช่วงนี้ลัคนามิถุนอาจจะรู้สึกว่าไวความหมายคือ คิดไวทำไวหรือแบบปุ๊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 บเงี้ยคุณอาจจะต้องสกรีนนิดนึงเดินนะคะช้าลงนะหรือทำอะไรให้มันช้าลงนิดนึงเพื่อให้ถูกจังหวะกับช่วงดาวของคุณช่วงนี้นะคะซึ่งถามว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุที่คุณจะเกิดเนี่ยกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยเกิดจากอะไรก็เกิดจากตัวเราเองนั่นแหละนะคะเออนะคะอาจจะไม่ระมัดระวังนะคะไม่มีใครเลยนอกจากตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังให้ดีในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะอุบัติเหตุได้ด้วยแล้วก็ถ้าใครมีพื้นเดิมที่มีปัญหาสุขภาพก็ระมัดระวังในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนด้วยอาจจะต้องไปหาหมอสม่ำเสมอนะคะไปตรวจเช็คให้ดีมีความพร้อมถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วจะได้ไม่กำเริบหรือไม่มากไปกว่านั้นนะคะ
อืม อืมอืม อืม ก็ขออวยพรชาวราศีมิถุนนะคะ ถึงเวลาได้ของของเล็กของใหญ่ของฝากของฝันของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้เป็นพรก็ขอให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยได้ทุกทุกอย่างเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ดีสิ่งใดที่คิดไว้ให้ได้สมปรารถนานะคะ
ค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะคิดปรารถนาสิ่งใดนะคะขอให้เฮงๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยค่ะ
ชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ใช่ก็กดแชร์ได้นะคะ แต่อย่าลืมกดติดตามโหราวิวัฒน์ของเราไว้ด้วยค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวสามารถติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
และเจอกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ